หนูหนูหนู มานี่นี่กินอะไรไหม
หนูไม่มีตังค่ะ
ไปนั่งก่อนเลย ไปนั่งก่อนเลย เดี๋ยวป้าทำให้กิน
ทำไมป้าใจดีจังอะคะ
โอ้ย ใจดงใจดีอะไรกันก็แค่ข้าวจานเดียว ป้าจะบอกให้นะ มีคนคนหนึ่งอะใจดียิ่งกว่าป้าอีก
พลอย เที่ยงแล้วตื่นได้แล้วลูก
ถึงแม้เขาจะจู้จี้จุกจิก
ตื่นได้แล้ว ลงไปกินข้าว
ไม่ดูแลตัวเอง เรื่องมาก
แม่ ไปก่อนนะเพื่อนรอแล้วอะ
ไม่ถูกใจเราสักอย่าง
ทำไมแม่โทรไปไม่ติดอ่ะ
พลอยก็รีบกลับมาแล้วนี่ไง
ป่านนี้นี่คือรีบใช่ไหม
พลอยก็กลับมาป้าแม่
ก็แม่เป็นห่วงเนี่ย
แม่ควรปล่อยพลอยบ้างอะ
อ่ะข้าวผัดไก่ไข่เจียว ไม่ใส่หัวหอม
ป้ารู้ได้ยังไงอะคะว่าหนูชอบอันนี้
โทษนะคะ เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ
ไม่เคยเห็นนะ
ถ้าเจอเด็กคนนี้ เขาไม่มีตังค์ติดตัวฝากช่วยเอาข้าวให้เขากินด้วย
คนที่บอกป้า ก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุด
ช่วงนี้ลูกสาวกำลังจะสอบเธออยากให้แกกินของดีๆ
โทรหาแม่หน่อยไหม
พลอย
ทุกคำมีความหมาย.